ข้อมูลจำนวนมหาศาลกับการใช้ข้อมูลอย่างชาญฉลาด เมื่อไม่นานมานี้ ชายคนหนึ่งไปที่ห้าง Target ในมินนิอาโปลิส เขาขอพบผู้จัดการ เมื่อเจอหน้าเขาก็โวยวาย ผมว่าคุณล้ำเส้นไปหน่อยนะ ห้างของคุณใส่ใบปลิวนี้มาให้ลูกสาวผม ซึ่งยังเป็นวัยรุ่น มีแต่คูปองส่วนลดสำหรับชุดคลุมท้อง เสื้อผ้าเด็ก เฟอร์นิเจอร์แต่งห้องเด็ก นมผง ผ้าอ้อม ลูกสาวผมยังเรียนอยู่เลย พวกคุณต้องการอะไรถึงทำแบบนี้ จะบอกให้ลูกสาวผมท้องเร็วๆหรือไง ดูเหมือนว่าพนักงานจะทำพลาด ผู้จัดการจึงขอโทษชายคนนั้น หลังจากผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ ผู้จัดการก็โทรศัพท์ไปขอโทษอีกครั้ง เพราะยังรู้สึกผิดอยู่ แต่ครั้งนี้ชายคนนั้นกลับฟังดูเก้อเขิน เขาบอกว่าดูเหมือนจะมีเรื่องเกิดขึ้นในครอบครัว ซึ่งผมไม่รู้มาก่อน ลูกสาวผมท้องจริงๆ แต่เธอไม่ได้บอกเรา เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ระบบส่งจดหมายลูกค้าของ Target รู้ได้อย่างไรว่าลูกสาวของชายคนนี้ตั้งท้อง ทั้งที่เธอยังไม่ได้บอกพ่อแม่เลยด้วยซ้ำ Target ก็เหมือนห้างส่วนใหญ่ที่มีข้อมูลจำนวนมหาศาลเกี่ยวกับประวัติการซื้อของลูกค้า แต่ข้อมูลเหล่านั้นจะไม่มีประโยชน์เลยหากคุณไม่รู้วิธีใช้มัน Target จึงจ้างนักสถิติที่ชื่อแอนดรูว์โพมาทำงานด้วยในปี สองพันสอง พฤติกรรมการซื้อสินค้าของลูกค้าส่วนใหญ่มักมีแบบแผนและเปลี่ยนแปลงได้ยาก ช่วงเวลาเดียวที่ส่งผลต่อพฤติกรรมดังกล่าว คือเมื่อพวกเขาต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต เช่น ช่วงที่เรียนจบ ย้ายบ้าน เปลี่ยนงาน แต่งงาน หรือหย่าร้าง และการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตครั้งใหญ่ที่สุดก็คือการมีลูก หากร้านค้าสามารถดึงลูกค้าที่กำลังตั้งครรภ์มาซื้อสินค้าสำหรับลูกน้อยได้ ลูกค้ากลุ่มนี้ก็จะซื้อสินค้าอื่นๆไปพร้อมๆกันเพื่อความสะดวกสบาย แต่ถ้ารอจนถึงวันที่เด็กเกิดก็คงจะสายเกินไปแล้ว พอเมื่อถึงตอนนั้นห้างร้านต่างๆ ก็จะกระโจนเข้าใส่บรรดาคุณแม่มือใหม่ Target จึงต้องการระบุตัวลูกค้าที่ตั้งครรภ์ให้ได้ก่อนใคร แอนดรูว์โพรสังเกตเห็นว่าในช่วงเวลาตั้งครรภ์รูปแบบพฤติกรรมการซื้อสินค้าของลูกค้าจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด ยี่สิบห้า แบบ เช่น เมื่อตั้งครรภ์ได้ สาม เดือน พวกเธอจะเลิกซื้อสบู่ที่มีกลิ่นหอม และซื้อสบู่ที่ไม่ผสมน้ำหอมแทน ในช่วงเดือนที่ สี่ พวกเธอจะเริ่มซื้ออาหารเสริมประเภทแคลเซียม แมกนีเซียม และสังกะสี และในช่วงเดือนที่ แปด พวกเธอจะเริ่มซื้อสำลีก้อนห่อใหญ่ และผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดมือ แต่การเข้าหากลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ด้วยการเสนอส่วนลดของสินค้าเหล่านั้นกลับก่อให้เกิดปัญหา มันทำให้พวกเธอเกิดความกังวลที่ Target ล่วงรู้เรื่องส่วนตัวของพวกเธอมากเกินไป พวกเธอรู้สึกเหมือนถูกสะกดรอยตาม ตอนนี้เองที่ข้อมูลจำนวนมหาศาลเหล่านั้นต้องอาศัยความช่วยเหลือของกลยุทธ์การตลาดที่สร้างสรรค์ โพจัดการซ่อนจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของใบปลิว ใบปลิวเหล่านั้นยังคงอัดแน่นไปด้วยคูปองสินค้าสำหรับเด็ก แต่เขาใส่คูปองเครื่องตัดหญ้าไว้ข้างคูปองผ้าอ้อม และจัดวางคูปองแก้วไวน์ไว้ติดกับคูปองเสื้อผ้าเด็ก คูปองสินค้าหลากหลายชนิดถูกจัดวางไว้รวมกับคูปองสินค้าสำหรับเด็ก คราวนี้พวกเธอก็ไม่คิดว่าตัวเองถูกสะกดรอยตามแล้ว แต่คิดว่าตัวเองตาไวที่มองเห็นสิ่งที่ต้องการในใบปลิว ซึ่งอัดแน่นไปด้วยคูปองส่วนลดมากมาย ถึงพวกเธอจะไม่สนใจสินค้าอย่างอื่นก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญ สินค้าเหล่านั้นมีไว้เพื่อปกปิดจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของใบปลิวเท่านั้น การวิเคราะห์ของโพทำให้ยอดขายของ Target พุ่งสูงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สี่หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ ตอนที่เขาเพิ่งเข้าทำงานในปี สองพันสอง กลายเป็น หกหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ ในปี สองพันสิบ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะสิ่งที่เหนือกว่าข้อมูลจำนวนมหาศาล ก็คือการใช้ข้อมูลอย่างชาญฉลาด การที่เรามีข้อมูลจำนวนมหาศาล และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ มันจะช่วยเพิ่มรายได้ และจับกลุ่มลูกค้าได้ตรงจุด แต่เราก็ต้องใช้ข้อมูลที่มีอย่างชาญฉลาดด้วยนะครับ ข้อความคือสื่อกลาง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไบรอัน คราฟเป็นผู้จัดการสโมสรฟุตบอล Nottingham Forest ทีมนี้เพิ่งได้ขยับขึ้นไปอยู่ดิวิชั่นหนึ่ง ซึ่งเทียบเท่าพรีเมียร์ลีกในปัจจุบัน ทั้งคราฟและผู้ช่วยของเขาชื่อปีเตอร์เทเลอร์ อยากซื้อตัวปีเตอร์ชิลตัน ผู้รักษาประตูของสโต๊กซิตี้ พวกเขาปั้นฟอเรสต์ให้กลายเป็นทีมที่ยิงประตูได้อย่างแม่นยำแล้ว ตอนนี้สิ่งที่พวกเขาต้องการคือคนที่จะช่วยป้องกันการเสียประตู ถ้าซื้อตัวชิลตันมาได้ ทีมของพวกเขาก็จะแข็งแกร่งจนยากที่จะโค่น แต่ชิลตันกลับลังเล เขาไม่แน่ใจว่าฟอเรสต์เป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่พอหรือไม่ เทเลอร์อยากบึ่งรถไปที่สโต๊กเพื่อหว่านล้อมชิลตันที่ยังลังเลให้ยอมเซ็นสัญญา แต่คราฟไม่เห็นด้วย เขาบอกว่าให้รออีกสักหนึ่งสัปดาห์ เทเลอร์ถามว่าการทำเช่นนั้นจะมีประโยชน์อะไร คราฟอธิบายว่าลองคิดดูสิ ชิลตันรู้ดีว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งในอังกฤษ แต่เขาไม่ติดทีมชาติอังกฤษเพราะมีเรย์คลีเมนส์อยู่ คลีเมนส์เล่นให้ลิเวอร์พูลและลิเวอร์พูลก็กวาดชัยชนะเรียบทุกครั้ง ผู้คนจึงคิดว่าคลีเมนส์เก่งกว่า ชิลตันรู้ว่าเขาต้องอยู่กับสโมสรดีๆ ถึงจะมีโอกาสโชว์ฟอร์มการเล่นให้ผู้คนเห็นว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูที่เก่งที่สุด และเขาก็คิดว่า Nottingham Forest ยังไม่ใช่สโมสรที่ดีพอ แต่ตอนนี้เขาเล่นให้กับ Stoke ซึ่งอยู่ในดิวิชั่นสอง ลองดูตารางการแข่งขันที่เพิ่งประกาศออกมาสิ สัปดาห์หน้า สโต๊กจะเตะกับแมนฟิลด์ทาวน์ ต้องไปเตะที่เมืองแมนฟิลด์เลยนะ เมืองนี้แทบจะถูกกลืนหายไปในแผนที่อยู่แล้ว ไม่ใช่แค่นั้น ลองจินตนาการถึงวันเสาร์ที่อากาศชื้น สนามที่เล็ก เก่า และเละเป็นโคลน ห้องแต่งตัวที่มีลมเย็นๆบาดผิวลอดเข้าไปเสมอ และผ้าขนหนูชื้นๆ แถมยังไม่มีห้องอาบน้ำอีกต่างหาก ส่วนผู้ชมก็มีแค่ผู้ชายหนึ่งคนที่จูงหมาหนึ่งตัวมาดูด้วย ลองคิดดูสิว่าสิ่งเหล่านั้นจะทำให้นักเตะที่ควรได้เล่นในสนามขนาดใหญ่ระดับนานาชาติรู้สึกยังไง แน่นอนว่าเขาจะตระหนักทันทีว่าเขาไม่มีทางได้โชว์ความสามารถแน่นอน หากยังอยู่ในห้องแต่งตัวเก่าๆ โกโรโกโส ผลก็คือเขาจะรู้สึกแย่และหมดหวัง ผมจึงคิดว่าเราน่าจะรออีกสักสัปดาห์แล้วค่อยยื่นข้อเสนอให้เขาหลังจากเกมนั้น แล้วพวกเขาก็ทำเช่นนั้น ปีเตอร์ชิลตันรีบคว้าปากกามาเซ็นสัญญาทันที แม้นอตติงแฮมฟอเรสต์จะเพิ่งได้เลื่อนชั้น แต่ก็ดูมีอนาคตมากกว่าสโต๊กและแมนฟิลด์ทาวน์อยู่โข ส่วนคลัฟกับเทเลอร์ก็คิดถูก ชิลตันคือส่วนเติมเต็ม เทเลอร์เคยเป็นผู้รักษาประตู เขาจึงมองออกว่าชิลตันเก่งแค่ไหน ชิลตันเป็นคนคุมเกมในพื้นที่รอบประตู แผนของเขาช่วยให้สมาชิกรู้สึกมั่นใจที่จะบุกไปข้างหน้าและทำประตู คลัฟซึ่งเคยเป็นกองหน้าตัวกลาง มองออกว่าชิลตันทำให้กองหน้าของคู่ต่อสู้ขวัญหนีดีฝ่อแค่ไหน โดยกล่าวว่าถึงจะฝ่ากองกลางและกองหลังมาได้ เขาก็ต้องเจอชิลตันขวางทางอยู่ พูดง่ายๆ ก็เหมือนโจรปล้นธนาคารที่อุตส่าห์ฝ่าตำรวจและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเข้ามาได้ แต่กลับพบว่าห้องนิรภัยของธนาคารมีเหล็กดัดล้อมแน่นหนา แถมยังมีกำแพงอิฐกั้นอยู่อีกชั้น และมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ ในฤดูกาลแรกชิลตันไม่เสียประตูเลยในการแข่ง ยี่สิบสาม นัด เมื่อมีชิลตันเป็นผู้รักษาประตู Nottingham Forest ก็ทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมสำเร็จ โดยเอาชนะทุกทีมในอังกฤษ และคว้าแชมป์ลีกมาครอง ปีต่อมาพวกเขาได้ทำสิ่งที่เหลือเชื่อ ซึ่งก็คือการคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพ โดยเอาชนะทุกทีมในยุโรป แล้วปีต่อมาพวกเขาก็ทำสิ่งที่มหัศจรรย์สุดๆ พวกเขาคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพได้อีกสมัย ไม่เคยมีทีมฟุตบอลอังกฤษทำแบบนี้ได้มาก่อน หลังจากนั้นก็เช่นกัน สุดท้ายปีเตอร์ชิลตันก็กลายเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในฐานะผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษแทนเลคลีเมนส์ ไบรอันคัฟมอบบทเรียนสำคัญให้กับเรา สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณพูดอะไรเท่านั้น แต่อยู่ที่ว่าคุณพูดที่ไหนและเมื่อไหร่ด้วย ในบทนี้ผู้เขียนก็พูดถึงการพูดในจังหวะและเหตุการณ์ที่เหมาะสม เพราะมันจะทำให้อะไรง่ายขึ้นมากครับ นำเสนอไอเดียด้วยไม้จิ้มฟัน ชายหนุ่มสองคนปลอมตัวเป็นเจ้าของร้านอาหาร พวกเขาเข้าร่วมหนึ่งในนิทรรศการด้านอาหารที่มีชื่อเสียงที่สุดในยุโรป นิทรรศการนี้เต็มไปด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารชั้นเลิศ ชายหนุ่มทั้งสองเตรียมอาหารไว้ให้บรรดาผู้เชี่ยวชาญชิม แล้วบอกทุกคนว่าอาหารของพวกเขาเป็นอาหารออร์แกนิก ที่ตั้งตัวเป็นคู่แข่งกับร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดอย่างแมคโดนัลล์ ความจริงแล้วชายหนุ่มสองคนนี้ไม่ใช่เจ้าของร้านอาหาร พวกเขาเป็นผู้ผลิตภาพยนตร์ และอาหารทั้งหมดก็มาจากร้านแมคโดนัลล์ที่พวกเขาแวะซื้อระหว่างทาง ปัญหาคือพวกเขาจะจัดฉากอย่างไรให้บรรดาผู้เชี่ยวชาญเชื่อ สุดท้ายพวกเขาก็พบว่ามันง่ายมาก แค่ใช้ไม้จิ้มฟันก็พอ พวกเขาหั่นบิ๊กแม็กและนักเก็ตไก่เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วใช้ไม้จิ้มฟันเสียบอาหารแต่ละชิ้น จากนั้นก็นำอาหารที่มีไม้จิ้มฟันเสียบอยู่ไปจัดใส่จานแค่นี้เอง ปรากฏว่ามันได้ผล ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารชั้นเลิศหยิบไม้จิ้มฟันขึ้นมาแล้วชิมอาหารตัวอย่าง จากนั้นก็บรรยายความรู้สึกด้วยคำศัพท์ที่ใช้ในการบรรยายอาหารชั้นเลิศ โดยบอกว่า รสชาติดีและเนื้อแน่นเคี้ยวได้เต็มปากเต็มคำ พวกเขาชิมอาหารจากไม้จิ้มฟันอีกอัน แล้วกล่าวว่ารสชาติแผ่ซ่านไปทั่วลิ้น เหมือนไวน์ชั้นยอดเลยทีเดียว และมีรสชาติจัดจ้านที่ค่อยๆกระจายไปทั่วปาก พวกเขาชิมอาหารอีกคำแล้วบอกว่า สด มีเนื้อสัมผัสที่ดีไม่เหนียว และรสชาติดี นุ่มกว่าเนื้อฉ่ำกว่า เจ้าของร้านอาหารทั้งสองคนขอให้บรรดาผู้เชี่ยวชาญอธิบายอย่างเจาะจง ด้วยการเปรียบเทียบกับอาหารของร้านแมคโดนัลล์ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารชั้นเลิศหยิบไม้จิ้มฟันที่เสียบอาหารไว้ แล้วชิมอาหารตัวอย่างอีกครั้ง ก่อนจะบอกว่ารสชาติของมันมีความเป็นธรรมชาติมากกว่าของแมคโดนัลล์ไม่ว่าใครก็ต้องรู้สึกอย่างนี้แน่ ทั้งยังบอกว่ามันมีรสชาติมากกว่าแมคโดนัลล์อย่างชัดเจน พวกเขาชิมอาหารอีกคำก่อนจะบอกว่ามันอร่อยกว่าเพราะอาหารออร์แกนิกเป็นของดี และอาหารพวกนี้ดีต่อร่างกายของเรามากกว่า มันจึงมีรสชาติที่ดีกว่า ผู้เชี่ยวชาญชิมอาหารต่อ จากนั้นก็บอกว่าอาหารพวกนี้เป็นผลิตผลออร์แกนิกล้วนๆ มันจึงอร่อยกว่ามาก อาหารตัวอย่างเหล่านั้นได้รับการยอมรับเป็นอย่างดี อันที่จริงต้องบอกว่าไม้จิ้มฟันต่างหากที่ได้รับการยอมรับ ลองคิดดูสิครับ ว่าจะเป็นอย่างไรหากพวกเขานำเสนออาหารเหล่านั้นตามความเป็นจริง ซึ่งก็คือขนมปังหนึ่งก้อนที่ห่อด้วยกระดาษห่ออาหารพิมพ์โลโก้ของแมคโดนัลล์ถ้าเป็นอย่างนั้นผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารชั้นเลิศ จะพูดถึงอาหารตัวอย่างเหล่านั้นเหมือนเดิมไหม วิธีนำเสนอเปลี่ยนแปลงความคิดของพวกเขา พวกเขาลิ้มรสการนำเสนอไม่ใช่อาหาร และนั่นคือสิ่งที่เรามักทำพลาดเวลานำเสนอไอเดียต่อผู้เชี่ยวชาญชั้นเลิศ เราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากความจริงที่ว่าวิธีนำเสนอมีอิทธิพลต่อคนเรามากแค่ไหน นั่นคือสิ่งที่คุณต้องจำให้ขึ้นใจ ถ้าอยากให้คนอื่นเห็นด้วยกับไอเดียของคุณ จงอย่าคาดหวังว่าคนอื่นจะตัดสินไอเดียของคุณจากข้อดีของมันล้วนๆ คุณต้องวางแผนให้ดีว่าต้องทำอย่างไรคนอื่นถึงจะเปิดใจ พิจารณาไอเดียของคุณอย่างจริงจัง โดยมองจากมุมมองของพวกเขาและโลกของพวกเขา ไม่ใช่มองจากมุมของโลกแห่งความเป็นจริง ลองนำเสนอไอเดีย โดยใช้ตัวช่วยอย่างไม้จิ้มฟันดูสิครับ ในเหตุการณ์นี้ครับ แค่เราเปลี่ยนวิธีการนำเสนอ เราก็สามารถเปลี่ยนความคิดของผู้ที่มาพบเห็นได้ครับ เพราะในความเป็นจริง คนเราไม่ได้ตัดสินทุกอย่างจากข้อดีหรือประโยชน์ของมันนะครับ ดังนั้นเราต้องนำเสนอโดยผ่านมุมมองของคนที่เราต้องการสื่อสารด้วย ถ้าเพื่อนๆชอบ หรือมีความคิดเห็นยังไง หรืออยากให้หาหนังสือเล่มไหนมาอ่านให้ฟัง ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หวังว่าเรื่องราวจากหนังสือดีๆ ที่เพื่อนๆได้ฟัง จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ และลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ